อย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าไม่กลัวความตายเขาเรียกว่าบ้าระห่ำ แต่คำว่าไม่กลัวความตายในที่นี้มันต้องเป็นปัญญา ต้องมีกระบวนการทางปัญญาคือ รู้จักเข้าใจตามความเป็นจริงเห็นสรรพสิ่งในโลกว่าเป็นความจริงก็คือทุกอย่างในโลกเกิดขึ้นในเบื้องต้นตั้งอยู่และแปรปรวนในท่ามกลางสุดท้ายมันก็แตกสลายในที่สุดห้ามมันก็สุดก็ต้องแตกสลายแม้ไม่ห้ามก็ต้องแตกสลาย หลักนี้ก็ถือว่าใช้ได้เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา แม้ที่สุดก็คือหลักสุญญตาก็ใช้ได้ คือความว่างทุกอย่างเป็นความว่างทั้งหมดไม่มีตัวตนสรรพสิ่งในโลกไม่มีตัวตนที่แท้จริงเราบอกว่านี่คือตัวเราตัวเราจริงๆไม่มีเพราะมีองค์ประกอบหลายสิ่งรวมเป็นหนึ่งสิ่งเมื่อถึงคราวหลายสิ่งมันมีอายุไขมันก็แตกแยกออกไป อย่างนี้เป็นต้นก็ไม่เหลือสักสรรพสิ่ง ถ้าเข้าใจความหมายนี้ก็ถือว่าเราเห็นสุญญตา เห็นความว่าง มีหลักคิดเยอะแยะในวิถีแห่งพุทธิปรัชญา เราขึ้นอยู่กับว่าเราต้องศึกษา ต้องสั่งสมอบรมเจริญปัญญาสรุปรวมๆก็คือใช้หลักปัญญาหรือว่าวิปัสสนานั่นแหละ จบ
คำถามสุดท้ายนะคะปุจฉา
วิสัชนา มัน15หรือมัน5ข้อกันแน่
ทำไมหลวงปู่จึงดูหนุ่มแต่ว่าเรียกว่าหลวงปู่คะ
หลอกพระ นี่มายุ่งอะไรกับฉันด้วย จะจีบพระอีกแล้วเนี่ย เหลือไว้สักวัดเถอะนะ อย่าไม่รู้อาจจะมียาดีมั้งทำใจให้เบิกบานมองโลกในแง่ที่มันเป็นประโยชน์ มีมูลค่าแท้ไม่สร้างมูลค่าเทียม ทำชีวิตให้เป็นประโยชน์สูงสุด นั่นก็จะทำให้ชีวิตเรายืนยาวมีอารมณ์แจ่มใสมองโลกในมุมบวกเห็นศักยภาพของชีวิตอย่างแท้จริงและเข้าถึงมนุษย์ไม่ควรปฏิเสธสี่คุณเมื่อ2 ปีที่แล้วสอนไว้จำได้ไหม ไม่ได้ หนึ่งคุณธรรม ทำให้ทำคุณประโยชน์ เมื่อทำคุณประโยชน์อย่างมีคุณภาพแล้วคนทั้งหลายเขาจะเห็นเราเป็นผู้มีคุณค่า คุณธรรมคุณประโยชน์คุณภาพแล้วก็คุณค่ามนุษย์ควรมีสี่คุณนี้เป็นหลักประจำใจ จบเจริญธรรม พอเดี๋ยวจะกลับไปทำยาต่อ
ค่ะการบรรยายธรรมในหัวข้อการพัฒนาที่ยั่งยืนบนหลักธรรมก็จบลงแล้วนะคะ คณะทำงานพัฒนาการกำกับดูแลกิจการที่ดีหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทุกท่านจะได้นำประโยชน์ที่ได้รับในวันนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้เป็นอย่างดีค่ะในลำดับต่อไปนะคะขอเชิญทุกท่านร่วมกันถวายสังฆทาน แล้วก็พนมมือกล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกันนะคะ
วางพระนามและกราบคำบูชาถวายพระ ว่านะโมสามจบพร้อมๆกัน หมดยังอ๋อยังอยู่อ่ะ เอาหนังสือมาด้วย ไปแจกฉันก็จะพิมพ์หนังสือเหมือนกันจะทำหนังสือกตัญญู รวบรวมเรื่องบทความกตัญญูทั้งหลายมาพิมพ์เป็นการ์ตูนแล้วก็ไปแจกตามโรงเรียนเพราะว่าเด็กสมัยนี้มันไม่ค่อยกตัญญูต่อพ่อแม่และแผ่นดิน กำลังรวบรวม ข้อความเรื่องพระชาดกเรื่องความกตัญญูที่มีอยู่ในพระชาดกในพระไตรปิฎกทั้งหมดแล้วก็ ในนิทานอีสปมาเขียนเป็นการ์ตูนจะจ้างเขาเขียน แล้วก็พิมพ์แจกเหมือนกันเอาว่านะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องไตยธรรม
เครื่องไทยธรรม
กับทั้งของสังฆทาน
กับทั้งของสังฆทาน
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาคุณบิดามารดา
บูชาคุณบิดามารดา
และบูชาคุณครูบาอาจารย์
และบูชาคุณครูบาอาจารย์
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ซึ่งเครื่องบูชา
ซึ่งเครื่องบูชา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
และความผาสุก
และความผาสุก
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สา ธุ สังฆทานและสิ่งของทั้งหลายที่พระคุณถวายชะงักแล้วยกให้เป็นสมบัติของพระศาสนาและมูลนิธิเพื่อใช้ในกิจสองอย่างหนึ่งก็คือเป็นทุนในการสร้างพระปฏิมา ปกเกล้าปกแผ่นดินสูง60กว่าเมตรขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา อีกส่วนหนึ่งก็ขอแบ่งเอาไว้ใส่ซองเพื่อจะแจกมหาทานในวันที่12สิงหาคือวันกตัญญูของวัดด้วยถือโอกาสทำบุญถวายพระราชกุศลด้วยแจกทาน250ครอบครัวขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา ขอโอกาสบอกบุญซะด้วยเลยว่าใครมีโลหะ ทองเหลืองทองแดงนาคเงินทองอะไรที่มันเราไม่ได้ใช้อ่ะ พวกขันกระมังทัพพีเก่าอะไรเนี่ย ขอบิณฑบาตเพื่อจะเอาไปร่วมหลอมพระประติมา วันออกพรรษาช่วง วันที่เท่าไหร่นะ เขาหล่อกันวันที่10ตุลาหรือเปล่า ประมาณนั้นน่ะใกล้ๆอย่างนั้นน่ะสัก เขาจะหล่อพระบาทที่ผ่านมาเขาหล่อพระหัตถ์สองข้างแล้วที่เหลือก็เป็นพระบาทสองข้าง แล้วก็ปลายปีหลวงปู่จะหล่อพระเกศ ซึ่งอยากขอบิณฑบาต เหรียญพระปฏิมาหรือว่าพระพุทธรูปที่แตกหัก เหรียญหลวงพ่อเกจิอาจารย์ทั้งหลายเอาไปหลอมเป็นพระเกศ ของพระองค์ใหญ่ ขอบิณฑบาตไว้ด้วยแล้วกันทั้งดีบุกทั้งโลหะทั้งอะไรต่ออะไรที่สามารถใช้ได้ ต่อไปก็ตั้งใจกรวดน้ำว่าตามแล้วก็รับพร อิทัง โนยาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ยาตโย ขอผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เปรตอสุรกายทั้งหลาย ผีสางนางไม้ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย มิตรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย รวมทั้งเทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
และพญายมราช
และพญายมราช
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
พระธรณี
พระธรณี
พระคงคา
พระคงคา
พระเพลิง
พระเพลิง
พระพาย
พระพาย
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้
เจ้าภูมิเจ้าท่าเจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา เปรตอสุรกาย
เปรตอสุรกาย
ปีศาจนางไม้
ปีศาจนางไม้
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เวียนว่ายตายเกิด
ที่เวียนว่ายตายเกิด
อยู่ในวัฏสงสาร
อยู่ในวัฏสงสาร
และณสถานที่แห่งนี้
และณสถานที่แห่ง
ขอจงอนุโมทนา
ขอจงอนุโมทนา
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้วด้วยดี
ได้บำเพ็ญแล้วด้วยดี
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่
และพระบรมวงศานุวงศ์
และพระบรมวงศานุวงศ์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืน
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ส่งผลให้
ส่งผลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งธรรมอันเลิศ
ซึ่งธรรมอันเลิศ
สติอันเลิศ
สติอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
อายุอันเลิศ
อายุอันเลิศ
ปัญญาอันประเสริฐ
ปัญญาอันประเสริฐ
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ตั้งใจรับพร ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสทีพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ โชคดีลูกธรรมรักษาจำเริญธรรมนะคุณเอาพวงมาลัยมาถวาย ลุกขึ้นยืนเดี๋ยวกราบลาพระ อันนั้นไม่ต้องเอา ได้ฝากด้วยแล้วกันช่วยประชาสัมพันธ์
ค่ะในวันนี้นะคะท่านผู้บริหารพนักงานกสท.และผู้มาร่วมฟังธรรมะ
นะ
ได้ร่วมถวายปัจจัยแด่หลวงปู่เป็นจำนวนเงิน 17,500 บาทนะคะ
ครับ พนมมือว่าตาม พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ขอความสวัสดีมีมงคล
ขอความสวัสดีมีมงคล
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
กราบ สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
กราบ สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
กราบวันนี้วันพระกลับไปอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระเด้อวันที่12พาแม่ไปวัด ไปรับของขวัญ